ครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับมารับชมลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาด้วยพี่น้องนะกับปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอันนี้เป็นของวัน วันศุกร์นะปู่เนาะ
เอาสีแดงเขียนโลด
วันศุกร์ <laughs> นี่ครับวันศุกร์นะครับผมสามเก้าตรงๆนะครับลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปดวิ่งรูดสามกับแม่นครับสามเก้าตรงๆครับมีมือเข่ามือหลุดอยู่นะปูเนาะ
อืม
ครับ เอา
เลขนั่น จังไดจังก็เคยเว้าอยู่
ครับ
งวดก่อนน่ะมันขึ้นเจ็ดหลักแสนแมันบ่
ครับอืม
เจ็ดหลักแสน
ครับ
มันจะออกตัวนี้ได้บ่นี่
ครับ
เท่ากับ
เก้า อ่าเก้าศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยไล่ไปสามตัว
ไล่ๆไปสามตัวเนาะปู
ไปเบิดเลยเห็นมั้ย
ครับอืม
ก็เลยว่าเก้ากับศูนย์ต้องมามา
ต้องมา
มานี่เห็นบ่มันติดเก้ากับศูนย์เห็นบ่เห็นบ่นี่ก็เห็นบ่
ครับ ครับปู
บวกกันเก้าศูนย์หนึ่งต้องมาให้เห็นบนล่าง
ครับ
มันออกเก้าหนึ่งศูนย์ไปน้ำกันเบิดเลยนี่
อืม
ขันเฮาเก่งกว่ามาขันมันมีสามก็ขันมันมีเก้ามีศูนย์ก็เลยติดนี่บ่พลาด
ครับ อืม
มานี่ ขึ้นต้นหมู่หลักแสน
ครับ
หลักแสนว่าเป็นสองหั่นละ
สองแมนยูปู
จำได้อยู่ สองหั่นละ
สองสองศูนย์
เออ
ครับผมสองบวกสองบวกสองเป็นสี่
บวก สี่ห้าหก
ครับ อืม
ต้องมาให้เห็นลาวพัฒนา
ขึ้นนี่สองศูนย์สามเก้า
อ่า
หนึ่งศูนย์นี่เนาะปูเนาะ
สองศูนย์สามเก้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ปู
แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบอกปู
หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่งศูนย์นี่ครับ
หนึ่งศูนย์เนาะ
แมนหนึ่งศูนย์นี่
อืม
อันนี้มาน้ำกันเลย
อืม เหมือนว่า
อ่า
เอารถไปมากับเคยบวกให้เบิ่งอยู่ว่าไล่ไปสามแต้ม
ครับ ครับผม อืม
นี่ละ
มาน้ำกันนี่สามตัวเลยเนาะปูเนาะเกือบสามตัวตรงอันนี้เป็นเก้าศูนย์หนึ่งมาขึ้นเก้าหนึ่ง
หัวไป บวกก็เลยเอาเก้ากับศูนย์
ครับ อืม
นี่
ก็เลยจับเก้าใส่นะปูเนาะสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์
อ่า มันก็ ส่วนมากเนี่ยไว้เล่าเนี่ยเอฟที่ว่าถ้าของปู่ห้าเจ็ดแปดมาก็มาตรงๆบ่ได้กลับเด้
ครับ ครับปู
ส่วนมากมันมาซ่อมทางเลขอยากไปแต่ล่างหลายเด้
ครับ
ปู่ซ่อมทางเลขอยู่ว่าเลขของปู่นั่นลาวพัฒนาเนี่ยมันจะเข้าล่างหลายกว่าบน
อืม ครับผม วิ่ง ครับวิ่งลูด บนล่าง
วิ่งลูดบนล่าง
ครับ
สี่กับห้า
สี่กับหานะปู
เอาสองตัว
ครับขาผู้ใดอยากได้สามตัวสี่ห้าหกได้ป่ะปู
เออ เอามา <laughs> วันก่อนเก้าศูนย์หนึ่งเออ
ก่อนก่อนเก้าศูนย์หนึ่งถ้าได้ได้สามตัวเอา
เลยจับเอาสองตัว
ครับ
เลขสามตัวก็จะให้เมื่อวันนี้
อ่าเอาสามตัวปูจะเขียนให้นำ
มันที่มีอยู่
ปูก็ส่งให้ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วครับท่านผู้ชม ออกแล้วคำนวณได้เลย เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
เลขสามตัวป่ะเนี่ย
ครับ เอามีบอใจกัดเบิ้ลให้น้ำมาปู ปู อันนี้บอใส่น้ำบ่เบิ้ลที่ปูส่งมาให้
ลาวพัฒนาวันจันทร์วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้า
ครับ
มันประกบคู่เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า เลขเบิ้ลบาทเอง
ครับ
ประจำวันมันซื้อสามสาม ศูนย์ศูนย์
ครับ
นี่คือเลขประจำวันเนี่ยศูนย์สามเก้าวันจันทร์
อ่า ศูนย์สามเก้า
อ่า
จับไซเบิ้ลให้
ตับใส่เบิ้ลให้ถ้ามันเบิ้ลเกือบแล้วเราว่าหันเกือบศูนย์ศูนย์ตัว
ครับปู ครับ
อ่าสามเก้า หนึ่งศูนย์
ครับ
ให้ต้องมาว่าสามเก้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
แล้วเลขประจำวันมันจะติด มานี่เลขสามตัว มันจะมาน้องกันยิงบนละบ้านี่
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
อืม
ครับ
วางหันกำลังวันศุกร์เนาะยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับปู
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสองกับหนึ่งต้องมาให้เห็นมาหนึ่งศูนย์
ครับผม
มานี่กำลังวันจันทร์สิบสองห้า เป็นหกสิบ หาตัวเด่นให้บ่
ครับ
สิบสองห้าเป็นหกสิบ
เอาเลยครับ นี่ครับปูสี ครับผม
ติดไว้นะเนี่ย
เน้นเลขศูนย์หาที่ปู
ติดหาไว้
ครับ
กำลังวันมีสิบห้าติดหาไว้ ว่าหันกำลังวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดมาหนึ่ง
ครับ เก้าห้าศูนย์ห้าตัวเน้นนะครับผม
สิบสองห้าเป็นหกสิบ
ติดศูนย์เด่นเลยบอกปูติดศูนย์เนี่ย
ติดศูนย์ไว้น้ำหกสิบเด้อมันติดติดศูนย์อยู่
ครับ
นี่ละไม่เท่าเดียวละ
ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ยี่สิบเจ็ดแมนครับปู
อ๋อ
เอาท่านผู้ชม
เรียนให้แล้ว
นะครับลาวพัฒนา อันนี้นะครับผม
บ่ให้หลายคู่ดอกเลย
เอาชุดเก่านะครับท่านผู้ชม ชุดเก่าของวันศุกร์นะครับสามเก้าตรงๆนะครับอันนี้ของวันจันทร์เด้อนะครับเนาะให้ต่อให้ต่อเลยนะครับบ่ต้องรอโดนนะปูส่งให้ตั้งแต่เมื่อคืนหมดแล้วปูส่งทั้งไล่แต่ว่ามื้อนี้แวะเขามาหาปูนะไปปูลงให้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งรูดบนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่าง สี่ กับ ห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สี่ กับ ห้า เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ เบิ้ลนะครับเลขประจำวันมีเก่ามีสามมีศูนย์นะครับศูนย์ สาม เก้าปูจับใส่เบิ้ลให้เลยเลขประจำวันเก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับสามตัวสี่ เก้า ห้านะครับศูนย์ เก้า สี่หรือถ้าใครชอบตามสูตรสี่ ห้า หกนะปูเนาะ คืองวดที่แล้วมาเก้าศูนย์หนึ่ง
เลขมัน ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
เดินแต้มเพียงสามแต้มศูนย์เก้าหนึ่งต้องมาให้เห็นติดบนล่าง
ครับ
มันไปออกเก้าหนึ่งศูนย์ไปเบิด
ครับ
มานี่สี่ห้าหก
อ่าถ้าผู้ใดมักสามตัวก็สี่ห้าหกได้ เอาแคปหน้าจอ
อันนี้ กัดกันไว้จังหน่อย
ครับปูหกห้าสี่อ่าเอา
มา สามมันมาน้ำกันคือว่า
อ่าท่านผู้ชมสามตัวมีสี่เก้าห้าศูนย์เก้าสี่
สามชุด
แล้วก็หกห้าสี่ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพอกันคลิปหน้าครับผม
เกิดว่ามันออก
สวัสดีครับ
หกห้า
<laughs>
สี่เก้าว่าถึงเอาไว้
ครับสาธุครับปู